ไม่เกี่ยวนะ
อ่ะ
ลงเหรอ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
สวัสดีเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานจาก story ส้มแล้วก็ขึ้นไลฟ์ตอนสามทุ่มค่ะบอส
ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันเพราะเราเคยพูดมาแล้วนะครับว่าเวที Miss Universe เนี่ยเรายอมรับว่าเราแข่งขันแล้วก็เรากระทบกระแทกกันในตั้งแต่ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจนหนักๆก็คือในสมัยต้นๆของ ไอ เอ็ม จี นะฮะเรา key person ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือคุณพอลล่าชูกาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราตอบโต้กันคือการแข่งขันทางธุรกิจและชื่อเสียงและการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยกับคนอเมริกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เขาฟ้องร้องเราตั้งแต่ครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม มันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยน trophy เปลี่ยนสัญลักษณ์ทั้งหมด ซึ่งเราก็ยอมรับครับว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆแล้วเราก็เป็นคนไทยแล้วเราก็เป็นคนเอเชียเราก็ต้องต่อสู้กับคนผิวขาวกับคนอเมริกันอันนี้ผมก็ทำเต็มความสามารถ แล้ววันนั้นที่พูดไปเนี่ยที่บอกว่าตอไม้นะก็ต้อง repeat อีกครั้งหนึ่งว่าไปดูย้อนหลังได้คือปีหลังจากอแมนด้านะฮะที่ไปประกวดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์สำหรับ แต่ละประเทศที่จ่ายค่าลิขสิทธิ์มันไม่แฟร์สำหรับน้องๆที่ฝึกมานานแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆนะฮะมันเจ็ดวันแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอิสราเอลอีกนะฮะก็ก็ก็ผมคิดว่ามันไม่แฟร์แล้วที่มากกว่าความไม่แฟร์ก็คือผมรู้ว่า มันกำลังเบื่อแล้วก็กำลังแบบแบบ กำลังจะขายอันนี้ก็ทราบมาเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดไปในคำนั้นเพราะเราต้องการที่จะบอกให้รู้ว่าเขาเขาเหมือนเขาโรยลาแล้วเขาก็เบื่อหน่ายแล้วเขาก็ไม่โฟกัสเพราะว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาใหญ่และได้ผลประโยชน์แล้วเขาไม่อยากเก็บไว้ในโปรไฟล์เพราะว่า บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เวลาถ้าธุรกิจไหนที่มันทำให้รู้สึก damage หรืออาจจะแบบทำให้รู้สึกมีตำหนิในการใส่โปรไฟล์เขาก็ไม่ได้เอาเขาก็ยกเอาไว้ข้างนอกมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วถ้ามันไม่ผุเขาคงไม่ขายถูกไหมฮะคนที่กำลังรุ่งเรืองสุดๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่เปิดแล้วคนต่อแถวทุกอย่างดีใครจะขายผมก็พูดไปในลักษณะเมื่อสี่ปีกว่าที่แล้วแต่ว่า เอ่อเคียนเกรียนคีย์บอร์ดที่แบบไม่ยอมเปิดเผยหน้าก็ใช้เสียงบางช่วง เอามาใส่กับภาพเวทีที่เอลซัลวาดอร์ ซึ่งผมเห็นแล้วนิดๆหน่อยๆก็ผ่านให้แต่ว่าหลังๆมันมาเยอะยิ่งใกล้ final มันยิ่งเยอะ คนสนุกกันใหญ่ผมก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะจุดติดแล้วคนไม่รู้ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นผมก็เลยต้องออกมาพูดครับ
เห็นว่ามีดาราเซเลบทักมาหาบอสเยอะ
ไม่ก็ก็จริงๆก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักใจอะไรแต่ว่าอย่างคุณแคนดี้แกก็ออกมาพูดด้วยซ้ำว่าแกเหมือนกับผิดหวังผมผิดหวังว่าเออนิดๆอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่าแกเลยนะผมรู้ว่าการเสพสื่อเนี่ยบางทีเราไม่รู้ที่มาและที่ไป ถูกไหมครับเพราะว่าเอาเสียงเนี่ยถ้าเอาเสียงมาทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมพูดที่ไหนพูดเรื่องอะไรแต่เอาเข้าเจาะในเรื่องของการ การพูดถึงว่ามันเป็นตอไม้ อะไรอย่างเงี้ยใครจะเป็นเจ้าภาพก็เอาเถอะก็มันไม่มีเจ้าภาพไงในวันนั้นก็ขึ้นลงขึ้นลงก็น่ะแต่เขาไม่เอามาเขาเอาแค่นี้ แล้วมาบวกกับภาพที่แบบเป็นมีเจ้าภาพเป็นเอลซัลวาดอร์แล้วมี hall มี stage มีเวทีแล้วก็ใส่เสียงลงไปมันก็เหมือนมันก็เหมือน มันก็เหมือนอะ ตามกฎหมายคือการใส่ร้ายป้ายสีนะครับการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ซึ่งเรา คุยกับทางทนายของเราแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากบริษัทเราเป็นมหาชนเหมือนกันแล้วคุณณวัฒน์ก็มีหน้ามีตาควรจะพูดเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้กลายเป็นไวรัลไปเรื่อยๆทำให้คนเนี่ย ชินชาและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดถึงอันนี้เราไม่ได้พูดถึงอันนี้ครับ
จริงๆเหมือนเมื่อวานให้โอกาสจนถึงเที่ยงคืนก็แบบว่ามีบางส่วนที่ลบคลิปออกไป
ลบเยอะมากครับผมมั่นใจว่ามีเกือบเป็นร้อยนะฮะแล้วเมื่อวานก็ลบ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 ผมก็ให้ทีมตามดูแล้วก็น้องๆตอนนี้ก็ที่ส่งเข้ามาในอีเมลผมก็มีบ้าง
ค่ะ
นะครับก็มีส่งเข้ามาในอีเมลผมก็พรุ่งนี้จะรวบรวมส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าผมก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมียังมีข้อมูลอยู่นะครับเนี่ย ก็เขาน้องๆก็จะส่งมาส่งมาให้นะฮะก็จะมีส่งมาก็จะมีส่งมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อันนี้คือข้อมูลที่เตรียมฟ้องบุคคลเหล่านี้
อ่ะก็ไม่ไม่ฮะก็คือก็คือผมประกาศไปก่อนปิดว่า
แล้วก็ส่งมาให้เรา
ถ้าใครมีข้อมูลว่าใครยังไม่ลบ
ค่ะ
ให้ส่งมาในอีเมลณวัด at miss grand international dot com
ค่ะ
เอาวันนี้อย่างเงี้ยครูกระต่ายนายเพชรปลอมอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะแยะมากไปหมด
อันนี้คือลบแล้วถูกไหมคะ
บ้าๆบอๆเออเต็มไปหมดเลยก็ประมาณสัก <coughs> เนี่ย เปรมสุดาคุณเปรมสุดาคุณอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งกันเข้ามาก็ประมาณสักประมาณสักยี่สิบอะไรเงี้ยมาที่อ่านเมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านอ่านแล้วอารมณ์ดีดีฮะ
เยอะไหมคะบอส แต่ก็ยังเหลือที่ไม่เขาไม่ทราบหรือว่าเขาไม่ลบหรือ
เออผมไม่รู้ฮะแต่ว่าผมให้ไปแล้วเพราะว่าทางทีมกฎหมายบอกว่าให้กำหนดเวลา อ่ะรู้ไม่รู้นั่นคือเรื่องของเขาละอ่าผมถือว่าผมประกาศสาธารณะถ้าไม่รู้ก็ถือว่าพลาดไปนะฮะก็ต้องเรียกมาเจรจานะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มใน TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เราตามได้นะครับต่อให้คุณใช้รูปแมวก็ตายหมูหมาก็ตามได้
จริงๆพี่ณวัฒน์ให้เขาถึงขีดเส้นใต้
นะฮะ เที่ยงคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนและและตอนนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่ครับที่เรา
อ๋อผมดูเฉพาะที่เขาส่งมาอันนี้มีอยู่สิบสี่อีเมล
ตอนนี้ก็ยังมีส่งเข้ามา
ก็ถ้ามีอีกก็ฝากด้วยนะครับส่งเข้ามาเรื่อยๆจะได้ไปทีเดียวนะฮะก็คงไม่เยอะหรอกครับเอาจริงๆน้องๆครับผมเข้าใจนะฮะว่าน้องอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของข้อกฎหมายไม่ได้รู้เรื่องและยังมาเถียงว่าทำไมคลิปเสียงเพลงต่างๆใช้ได้ถ้าคุณยกไปทั้งหมดคุณใช้ได้เลยนะครับเช่นผมพูดว่าคุณดูสภาพสิอย่างที่แบบอ่าที่อะไรฟลอริดาหรืออะไรที่เขาขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์โรงแรมกีตาร์ผมพูดหมดเลยนะคุณก็เอาไปให้หมดสิครับเสียดายจังเลยนางงามแต่ละคนแบบเตรียมตัวไปเต็มที่วันหนึ่งก็ขึ้นลิฟต์ก็ลงลิฟต์แล้วก็ไปแล้วก็เจ็ดวันจบเมื่อคุณไม่เอาไปให้หมดอ่ะถ้าคุณเอาไปให้หมดอ่ะข้อความมันจะไม่มีความหมายที่มันขยับเขยื้อนแต่คุณอ่ะ short cut แค่ประมาณแบบประมาณ เจ็ดแปด ประโยคที่ผมพูดอ่ะเอาไปสวมกับภาพอันสวยงามแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผมผิดครับผมอันนี้ก็ต้องขอ
อันนี้ก็คือประโยคแค่ตรงขอนไม้ตรงนั้นแต่ที่ให้
อ่าเหมือนตอไม้ที่ผุพังใครจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญ ก็เขาจริงๆอ่ะก็เขาไม่มีเจ้าภาพไงก็มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอผมพูดวันนั้นใครจะบ้ามาพูดวันนี้ตั้งแต่เจ้าของเป็นคนไทยครั้งสุดท้ายที่ผมพูดพูดอีกครั้งว่าที่อินโดนีเซียคือการต่อสู้กับ ไอ เอ็ม จี แบบสุดความสามารถ เมื่อผมกลับมาจากอินโดนีเซียประมาณ สองสาม วันมีการประกาศว่าขายอย่างเป็นทางการเจ้าของใหม่เป็นคนไทยผมก็ให้สัมภาษณ์จำได้เลยให้สัมภาษณ์ที่ backdrop ช่องแปด บอกว่าจากนี้เป็นต้นไป Miss Universe และ Miss Grand เราไม่มีอะไรที่ต้องพาดพิงถึงกัน เราคงจะเอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน เพราะว่าเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองเวที ถ้าเรามานั่งทะเลาะกันผมว่ามันจะแปลกมากนะฮะแต่ว่าทางใครทางมันใครชอบอะไรก็ไปให้สุด ผมชอบแบบไหนผมก็ไปให้สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลิกที่จะแบบหยุมหยิมนะฮะแล้วก็กลั่นแกล้งกันแบบเมาส์ไปเมาส์มาอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันไปมาเพราะว่าอันนั้นคือเราต้องต่อสู้จริง ๆ คนเราก็มีศักดิ์ศรีนะฮะแล้วยิ่งเราเป็นชาติเอเชีย แล้วเราเป็นชาติที่แบบเรารู้สึกเรากำลังพัฒนา เราก็ต้องพยายามลดการถูกกดทับจากชาติที่เจริญแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมระวังมาก แล้วผมก็ดูแลดี ผมว่าผมผมก็เคลียร์นะครับ ก็สำหรับ Universe ใหม่ก็ผมไม่ได้ติดใจไม่ได้คุย ไม่ไปเอามาได้เลยตั้งแต่ย้ายเจ้าของ ผมไปทำอะไร เอาพูดถึง Universe กับ Grand Inter นะ เราไม่ได้พูดถึง Universe Thailand นะครับเพราะว่า Universe Thailand ก็ยังมีหลายครั้งที่เรายังโดนอยู่ บ้างๆนะฮะแต่ว่า Universe นะฮะเราพูดถึง Universe กับ Grand Inter นะครับ เอ็ม จี ไอ นะครับกับ เอ็ม ยู ครับ
จากนี้ไปพี่ณวัฒน์จะดำเนินการกฎหมายยังไงถ้า
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ ก็ส่งให้บริษัทนะฮะตอนนี้มหาชนบริษัทเขามีคนดูแล เพราะจ้างกฎหมายไว้สำหรับทำในทุกเรื่อง ในราคาที่สูงก็ให้เขาไปรวบและดูแลให้ครับ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลบได้ก็ลบเถอะครับ เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับสำหรับทางกฎหมายเลย มันเสียเปรียบทุกประการนะฮะเกิดเป็นคนอยากจะเล่นโซเชียลก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ บอสขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ น้ำใจนักกีฬามากค่ะ อิงฟ้า ให้กำลังใจคอมเมนต์ค่ะบอสค่ะ
<laughs> ครับผมก็ดีครับ ผมก็จริง ๆ แล้วผมก็บอกว่าของเราอ่ะ เมื่อคืนผมก็เปิดโล่งหลายคนก็มานั่งแบบ เวลาผมไลฟ์ก็มานั่งแบบเอ้ยเชียร์แอนโทเนียไหมอันนู่นนี่นั่นยังไง เอ็ม ยู ผมบอกว่า คุณรักใครคุณจะเชียร์ใครเชียร์เลยนะฮะแม้กระทั่งในพื้นที่ผมคุณจะพิมพ์เชียร์ผมอนุญาต คนดูผม เจ็ดพัน แปดพัน คุณจะพิมพ์มาแบบทุก ๆ นาทีเป็นสิบคอมเมนต์ผมไม่ว่า
เปิดใจกว้าง
ผมขออย่างเดียว อย่าเชียร์คนนี้แล้วไปว่าคนนั้น อย่าเชียร์เวทีนี้แล้วไปกันแนะกันแหนเป็นเหน็บแนมเวทีนั้น มันไม่มันไม่ดีขอแค่นี้ เมื่อคืนนี้ก็จะเชียร์ใครก็เยอะแยะมงมาไหมมงสามผมก็ตอบให้ แล้วผมก็คิดว่าผมก็พยายามทำหน้าที่ผมดีที่สุดแล้ว ผมก็บอกว่า เลิกไปเลิกไปแบบ เลิกไปกดดันแอนโทเนียเถอะ มาถึงนาทีนี้แล้วอ่ะ ปล่อยให้เขารู้สึกว่า enjoy เป็นตัวของตัวเอง ได้คิดเอง ได้สบายหูสบายตาด้วยตัวเอง เขาจะได้มีความสุข เมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ย ผมว่าผลลัพธ์มันก็จะดี แล้วผมก็อวยพรให้แล้วเมื่อคืนว่าขอให้ปัง เพราะว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราดูทรงแล้วอ่ะน้องเขาเป็นคนมีความสามารถ ถูกไหมฮะเมื่อวานก็อวยพรไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะบอส
ขอบคุณนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งกับตำแหน่งที่ได้
ค่ะกับใคร กับน้องแอน
ใช่ครับกับตำแหน่งที่ได้ผมว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่าทุกบริบทของทุกเวทีมันก็มีมันก็มีวิธีการของเขา แล้วก็ฝากบอกไปที่แฟนนางงามทุกๆ คนที่เชียร์นะครับ การประกวดสิ้นสุดลงแล้ว หลายคนถามว่าพอใจมาเทคมาถามผม ผมก็ไม่กล้าขึ้นโซเชียลตอนนี้ พอใจไหมตำหนิอะไรแบบไม่ครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ทุกๆเวที ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผลการตัดสินออกมาแล้ว มันคือเวทีประกวดนางงาม มันไม่ใช่เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มันคือสิ่งที่เขากลั่นกรองด้วยระบบทุกๆระบบ ทั้งความสวยความงามความคิดเศรษฐกิจสังคม ความเหมาะสมในทุกมิติ เขาถึงตัดสินออกมา ไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีพอหรือแบบเราต้องที่หนึ่งหรือใครต้องที่หนึ่งแต่อยากจะบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่ผ่านแล้ว แล้วเราก็ต้องยอมรับและพัฒนามันต่อไปนะจะทำให้การดูนางงามมีความสุขมากกว่าครับ
พี่ณวัฒน์รู้สึกไงว่าน้องเขาสู้ได้เต็มที่จนมาได้รองอันดับหนึ่ง
โอ้ยผมก็บอกเลยนะมันมันมันก็ดีดีมากแล้วอะเออแต่ทุกคนอยากให้ชนะถูกไหม
น้องก็ทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
ทุกคนอยากให้ชนะ ไม่มีใครไม่อยากให้ชนะ คือถ้าคนไทยชนะ มันก็เป็นสัญลักษณ์ที่โคตรดี
อ่า
สำหรับความรู้สึก แต่มาถึงตรงนี้เราจะบอกว่า คนที่ชนะควรจะแพ้ผมผมก็ผมก็ว่าเราก็เราก็อย่าไปแบบ อย่าไปทำอย่างนั้นเลย มันจบไปแล้วอะกลายเป็นว่าเดี๋ยวสิ่งที่เรามีอยู่อะมันจะกลายเป็นแบบ เออเออ มันจะกลายเป็นเหมือนกับเราจบไม่ลงอะไรเงี้ย ก็อยากให้น้องๆ เข้าใจบริบทนิดนึงแบบแต่ผมว่าตัวผู้ประกวด เขาคงเข้าใจแล้วล่ะ เพราะเขาอยู่กับมันใช่ไหมฮะ แล้วก็ทุกคนคงทรงเข้าใจบริบทและเข้าใจผลลัพธ์ แล้วก็ยอมรับในผลลัพธ์ แต่ว่าคนที่ยังไม่ยอมรับคือคนที่อาจจะอยู่ไกล แล้วก็ยังใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องแบบดีคลายก็คือหมายถึงว่าค่อยๆเข้าใจและ step ถอยลงมาด้วยความสุภาพ แล้วโอกาสหน้าเราจะได้สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะดีกว่าให้ใครมาจำเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเราจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันไม่ปลอดภัยถ้าเราจะถ้าเราจะอยู่กับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ต้องระมัดระวัง
เออ มันทำ
character ของกองเชียร์ครับ
มันทำให้ปีหน้าธุรกิจนางงามอะธุรกิจแบบว่าคึกคักกว่าเดิมแบบว่า
ผมว่าไม่ต้องรอปีหน้าหรอกครับ
ฮึกเหิม
มันก็ลากกันมาตั้งแต่กี่ปีแล้วล่ะครับ มันหยุดที่ไหนแล้วฮะมันก็ไปเรื่อย
พี่ณวัฒน์มองว่ามันจะโตขึ้นไปมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าเราก็ทำติดเพดานไปแล้ว
ๆก็ก็ แต่ถามว่าถามว่าเฉพาะนางงามล้วนๆเนี่ย มันไม่โตอะครับ มันต้องหามิติอื่นเข้ามาสอดแทรก นางงามทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รวมถึงแกรนด์ถ้าผมไม่มีอีเวนต์ถ้าผมไม่พยายามทำทุกอย่างให้มันนอกกรอบและมีมิติ มันก็แค่ปีละครั้งสองครั้ง มันก็ไม่สามารถจะอยู่ยั้งคงกระพันได้เพราะว่าองค์กรมันต้องมีทุกอย่างในทุกๆเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่เราก็จะสนุกกับมันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะเราก็ต้องพัฒนาสิ่งที่ผมได้จากการดูตรงที่ผมได้ก็คือผมจะต้องพัฒนาตัวเองยังไง อันนี้คือเรื่องจริงนะผมจะถ้าผมจะประชุมกับทีมผมจะบอกว่าเราต้องพัฒนาอะไร เราจะต้องหาเจ้าภาพแบบไหน เราจะต้องปรับปรุงอะไร เราไม่ได้ดูเพราะว่าเราดูเพราะเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องไม่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรมากขึ้นเราเรารู้ว่าเราเล่นกีฬาประเภทนี้ถนัดกีฬาประเภทนี้เรายังเล่นไม่เก่ง เราต้องไปฝึกเพิ่มครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะบอส
ก็คือคง
จ้ะ
คือในโซเชียลเขาเยอะมาก อิงฟ้ารองหนึ่งแกรนด์อินเตอร์ แอนโทเนียรองหนึ่งมิสยูนิเวิร์สแล้วมงทองเมื่อไหร่ครับบอส
โอ้โห เพราะมันยังยากมาก ก็คนไม่ได้ว่านะคนที่มาแกรนทุกคนน่ะ จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงอ่ะ
อ่า
ณปัจจุบันที่ได้ตัวแทนจังหวัดแล้วเหรอคะ
ใคร ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าสิบเอ็ด สิบสองคนที่ผ่านมาจนถึงอุ้มอ่ะก็มันชัดเจนอยู่แล้วมันสู้ไม่ไหว เราก็รอจนคนคนหนึ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆที่
มันจะมีมหัศจรรย์ยิ่งกว่าอิงฟ้าอีกเหรอครับ
มันต้องมีสิครับอันอาจจะรอยี่สิบปีก็รอได้
โอ้โห
ไม่พี่ณวัฒน์เข้าใจไหมอย่าง
มันไม่ได้ง่ายนะครับ
เออ
มันไม่ได้ง่าย
เพราะอย่างเวทีนู้นเขาบอกว่าอ้าวคนที่เป็นเจ้าของก็เป็นคนไทยทำไมถึงไม่โยนมงให้คนไทยตรงนี้พี่ณวัฒน์มองตรงนี้ยังไงบ้างกับการคอมเมนต์อันนี้
ไม่หรอก ไม่ไม่หรอกครับผมว่ามันมีมันมีเหตุและผล อย่าอย่าคิดง่ายๆอย่างเวทีผมโอ้โห เอ่อจะให้คนไทยเมื่อไหร่ชนะก็ได้บางคนพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามงอยู่ในมือผมตอนนี้มงก็อยู่ในมือคนไทยทั้งสองแล้ว
อ่า เออ
แต่การจะทำอะไรผมมั่นใจว่านักธุรกิจและผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น Universe หรือผม ก็จะต้องมีเส้นบางๆหนึ่งเส้น เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราควร และสิ่งที่อันตรายคืออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันอันตรายนะฮะหลับหูหลับตา มันจะหน้ามืด
เออ
นะฮะเราจะพังซะเปล่าๆ
แล้วเป็นไง
ถ้ามันไม่ถึงก็อย่าอย่าอย่าผมก็ไม่ทำอยู่แล้ว
แล้วร้อยยี่สิบปีเรารอไหวเหรอพี่ณวัฒน์เรา
ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้า
เราต้องแจ้งไหมว่าคนแบบไหนที่
ถ้าผมตายไปผมก็จะฝากบ๊ะจ่างไว้
หรือว่าคนแบบคนแบบไหนที่พี่ณวัฒน์รู้สึกว่ามันจะต้องได้มงครองมงใหญ่
ผมผมบอกเลยนะมันสักวันหนึ่งมันต้องมีมาคุณเชื่อผมไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่มีแต่มันยังไม่มา มันอาจจะมาแบบมหัศจรรย์ภาษาดี inner ดีแล้วอยู่ๆคนทั้งประเทศรักและคนต่างประเทศรัก มันจะต้องหาคนแบบนี้ให้ได้นะฮะมันถึงจะขับเคลื่อน power จริงๆและธุรกิจจริงๆให้กับแบรนด์ได้วันนี้ยังไม่มีให้ประเทศอื่นเขาก่อนฮะ
แต่อิงฟ้าก็สุดของ
นะฮะ แต่ถ้ายอมรับถ้าเป็นธุรกิจด้วยเป็นความดังด้วยอิงฟ้าก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้องเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ก็แฟนคลับเยอะแล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ก็ไปฟิลิปปินส์นะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็วันที่หนึ่งอ่าสามสิบ หนึ่ง สองธันวาก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่กัมพูชานะครับที่นากาแลนด์นะครับก็ มีแผนในการรองรับงานค่อนข้างตลอดนะฮะในทั้งปีครับและคิวงานไม่เคยว่างครับ
พี่ว่าแล้วเรื่องละครของอิงฟ้าล่ะคะช่องวัน
ก็เริ่มแล้วครับจะได้ชมประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คือกุมภาพันธ์ปลาย
อันนี้คือเรื่องมาลายสามชายป่ะครับหรือว่า
เรื่องเขายังไม่บอก
เออ
ไม่ได้ตีถามคือมาลายสามชายไหมครับพี่ณวัฒน์แค่พยักหน้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มาลัยสามชายครับ
คู่คู่กับพี่ป้องไหมคะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขากำลัง cast กันใหม่ฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็น โปรเจกต์ค่อนข้างจะความลับนะฮะแล้วก็ ผมมั่นใจว่า เนื้อเรื่องดีมาก
อืม
เล่นเป็นโสเภณีตั้งแต่เด็ก
โอ้
นี่แอบ spoil แล้วนะ
เออ
ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดหรือเปล่าคะ
คือออกมาทุกคนเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่บุญรอดไม่ได้เป็นโสเภณีบุญรอดแค่มีแฟนฝรั่ง
อ่า
ไม่ถ้ามา
<laughs> แต่ก็คล้ายๆนะ
ถ้ามาถ้าในมาลายสามชายมันก็มีทองไทยเราที่เล่นเป็นโสเภณีกับเด็ก
ย้อนยุคด้วยครับ
อุ้ย
อ่ะพอละฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อนเขาโทรศัพท์มานะฮะเดี๋ยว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 ช่องวันเขาโทรมาติดตามแต่ว่าผมอ่านแล้วผมขนลุกแล้วก็น้องขยันมาก
มันยกหูมาเหรอ
เรื่องการแสดงผมว่าน้องไม่ยากแต่ยากต้องเล่นหลายเรื่องเช่น กูเจิงต้องเล่นเอง นะฮะแล้วน้องก็เรียนกูเจิง
อืม
นะครับเรียนจนได้ในเพลงที่ต้องการนะครับตอนนี้ก็มีการเริ่มบันทึกแล้วสำหรับบางซีนที่ยากๆครับผม
แล้วมนต์รักลูกทุ่งอะคะ
เลิฟซีนสนั่นด้วย
อุ้ย
ไม่ใช่โดนรักลูกทุ่งหมายถึงว่าเรื่องนี้
อ๋อ
เรื่องของอิงฟ้า
แต่ว่าแต่ว่าคือพี่น
แต่
ตกใจ
วัด
เลิฟซีนของเขาไม่ได้แบบเลิฟซีนแบบกระเจิดกระเจิงเพราะความรัก แต่เลิฟซีนเพราะความจำเป็นคุณคิดดูว่ามันจะอึดอัดขนาดไหน
แล้วพี่นอนุมัติพี่ณวัฒน์อนุมัติได้แค่ไหนกับ love scene ของอิงฟ้า
ก็ เอาก็พูดตรงๆนะฮะก็ขอดูคนที่เล่นด้วยนิดนึง
เฮ้ย
เอาแล้วพอเห็นคนดูคนที่เล่นด้วยอ่ะโอเคไหม
คือตอนนี้ที่เขาขอมาเนี่ยที่ต้องเล่นกันอยู่เนี่ย เป็นดาราพระเอกเก่าแต่รุ่นเดอะเพราะว่าในบทเนี้ยมันจะต้อง
อ่า
มันจะต้องขายกับทุกประเภท นะฮะมันต้องขายกับสิบล้อสองล้อมันต้องขายหมด
หมายถึงต้องมีต้องรับลูกค้าหลายประเภท
ต้องรับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนนี้ ก็เป็นตัวพ่อในวงการ
อ่า
เออแต่ผมก็บอกเบาๆหน่อย
ฝากเนื้อฝากตัวไปแล้ว
<laughs> เบาๆหน่อยก็คือขอแค่ประมาณหนึ่งแล้วขอแบบขอรับแค่ซีนอารมณ์หนักๆแต่อย่าปะทะกันปุ้งปังปุ้งปัง นะฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะหนักไปฮะ
ก็คือได้ดูปลายเดือนกุมภาหรือว่าเริ่มถ่าย
ตามกำหนดนะครับเพราะว่าทั้ง ทั้งของชาลอตแล้วก็ทั้งของอิงฟ้าออกใกล้ๆกันครับออกใกล้ๆกันห่างกันประมาณเดือนเดียวครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะบอสเดี๋ยวขอ insert นิดนึง
ครับ